สวัสดีครับ วันนี้พ่อลูกเข้าครัวนะครับ เดต้นกับดีเซลนะครับ ก็จะมาแนะนำการทำแฮมเบอร์กุนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ มี 1 เนื้อหมูสับนะครับ เกลือ ไข่ไก่ หอมใหญ่ แครอท ซอสมะเขือเทศ ซอสเทริยากินะครับ โรสแมรี่ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์อีกนิดหน่อยครับ
ใช้สักครึ่งหัวพอครับ โอเค ครับ ผัดเลยครับลูก เดี๋ยวดีเซลจะต้องทำ แฮมบากุนะ ก่อนอื่นจะต้อง เอาเนยลง
ใส่เนยใส่เนยลงไปอย่างเพียบ
ใช่ครับ ใส่เนยลงไปเพื่อที่จะเราจะ ทำให้ หอมใหญ่อะมันหอมซะก่อน เนาะแล้วค่อยเอาหอมใหญ่ตัวนี้ไปหมักครับ ดีเซลผัดนะเดี๋ยวต้องใส่ละ โอเค เดี๋ยวต้นจะเร่งไฟนิดนึง ดีเซล จับตะหลิวเนี้ย โอเคครับผัด ค่อยๆผัดเดี๋ยวต้นระหว่างรอเนย ทำให้ตัวหอมใหญ่มันหอมนะครับเดี๋ยวต้นก็จะใส่ ตกเกลือเข้าไปหน่อยนะ โอเคใส่ลงไปนิดนึง นะครับผัดเลยครับ
นิดหนึ่งมากเลยปุ้งปุ้งปุ้ง
เชฟค่อยๆผัดครับเชฟผัดให้หอมเลยนะ โอเคค่อยๆติดครับไม่ติด
หน้าพ่อครัวนะครับ
ผัดทำหน้าตึงจ้ะ เอายังครับ
นี่
หอมไหมพ่อครัว เริ่มหอมนะ
หอมอยู่หอมอยู่หอมอยู่
เริ่มหอมแล้ว ค่อยๆนะครับเราต้องผัดให้จนเป็นสีน้ำตาลครับผัดไปเรื่อยๆครับ
โอ้ my god นานไหมเนี่ย
ไม่นานครับผัดไปเรื่อยๆ
อาจจะเป็นนานสำหรับฉันก็ได้นะ
สำหรับดีเซลสิครับโอเค ผัดเลยครับผัด
มันเริ่มมีหลายๆชิ้นแล้วนะ แบบเริ่มขึ้นสีน้ำตาลแล้ว นานกว่าจะสีน้ำตาล นี่ก็ผ่านไปได้พักหนึ่งแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนเชฟกันเอาเปลี่ยนหน้าที่กัน ผมเป็นคนใส่ วัตถุดิบ
ใช่ครับ
คนนี้เป็นคนผัด
เดี๋ยวต้นจะผัดให้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นั่งเข้าไปอยู่ในยูทูบดีกว่าไหม
เอาเลย เห็นไหมครับเริ่ม สีเริ่มหอมแล้วนะโอเคเริ่มมีเกมละพอได้ละนี้เราปิดไฟกันครับ หลังจากที่ผัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาที่ผัดไว้เนี่ยมาใส่หมูที่กำลังจะต้องไปหมักนะครับทำแฮมบากุนะดีเซล
อือฮึ
โอเคปึ๊บ
หมักโดยการตำนั่นเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เอาไปทำให้มันหอมก่อนเนี่ยนะครับ พอเอาไป ทำเป็นปั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่หอมครับ อันนี้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยโชยขึ้นมานะครับ นะครับ ต่อไปครับตอกไข่ครับ ตอกได้ไหม โอเคบิดใส่เลยครับ ลุ้นนิดนึง เฮ้ย very good ได้เลยครับ
ได้
ดีเซลอย่าเพิ่งครับมาใส่แป้งไปนิดนึง ดีเซลใส่แป้ง
โอเค
แป้งอเนกประสงค์ ดีเซลใส่ไปสัก2ช้อนครับ2ช้อน
ช้อนแบบช้อนเต็มๆเหรอ
แป้งอเนกประสงค์ครับหรือแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับใส่ไปสัก2ช้อน
หนึ่ง
หนึ่งครับใส่ช้อนลูกอีกช้อนนึง
สอง
โอเคครับต่อไป
ต่อไปเราก็จะเทใส่
ช้อนนี้นะ คนครับคนให้เข้ากัน คนเลยครับคนแรงๆครับ ตีให้ไข่แดงแตกเลยครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ ครับ คนเลยครับนาน
เหมือนแป้งมันเป็นหิมะหรือไม่ก็น้ำแข็งอ่ะ
ครับ ตัวแป้งนะครับจะทำให้ตัวเนื้อหมูอ่ะมันเหนียวนิดนึงนะครับ คนไปครับผม
แล้วก็เนื้อหมูมันก็แข็งด้วยปัญหา
มันจะเกาะเป็นก้อนครับเนื้อหมูจะเกาะเป็นก้อน
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอืม
ทำเลยครับลูก ค่อยๆนะครับระหว่างนี้ครับเราจะปรุงเกลือเข้าไปนิดนึง
อีกแล้ว
ครับ เพิ่มรสชาตินะครับ
นิดนึง
ครับ
ทำไมอ่ะ
หลังจากที่อะไรครับ
หลังจากที่คนให้มันแคบคนให้มันเข้ากันแล้วเราก็จะเอาไปน็อกในตู้เย็นก่อน15 นาทีค่ะ
เพื่อให้อะไรคะ
มันเหนียวขึ้น
อืมโอเค อันนี้
เฮ้ยฮัลโหล
โอเค ครับเดี๋ยวเราใช้วิธีการทาเนยให้ทั่วนะครับ ดีเซลทาไปให้ทั่วจนละลายหมดแล้ว โอเค อย่างนั้นตัวปั้นแฮมเบอร์กุเดี๋ยวต้นขออนุญาตปั้นแทนดีเซลเนาะไม่งั้นดีเซลน่าจะ โอเค พอละ นะครับทีนี้เราก็จะมาปั้นไอตัวแฮมเบอร์กุกันนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากครับเราก็ปั้นนะครับใช้มือปั้น ปั้นให้เป็นกลมๆนะฮะเนี่ยกลมกลมเสร็จปุ๊บเราอย่าให้ตรงกลางมันหนามากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะครับ แล้วเราก็ค่อย วางไปนะครับ ในก้อนแรกนะครับ น่าจะได้สักประมาณสัก3ก้อนนะครับ โอเค
ทาดา น้ำเนย
ครับนะครับ อย่าหนามากนะครับเราก็วางไปปึ๊บค่อยๆแผ่ แต่อย่าให้เสียทรงครับแน่นะครับมันจะเป็นอีกแผ่นหนึ่ง เราล้างออก ชิป ได้3ก้อนพอดีเป๊ะเลยครับ นี่โอเค ครับนี่ครับ ปั้นกลมๆนะอย่างนี้นะปั้นกลมๆเป็นลูกฟุตบอล นะครับแล้วก็วางแปะไปแล้วก็ แผ่ให้มันแบนๆนะครับทีนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับรอเวลาสักแป๊บหนึ่งใช้ไฟเบาๆนะครับ ทีนี้ก็จะรออีกจนกว่ามันจะสุกครับโอเคปิดฝาครับ แค่นี้นะครับได้แล้วครับทีนี้ไม่ ครับไฟเบาๆครับโอเคครับลูกนั่นแหละ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวแฮมบากุอุตะสุกเสร็จแล้วเราค่อยมาทำตัวน้ำราดกันนะครับ รอสัก ครับพอเริ่มได้ที่นะครับ เราใส่น้ำเข้าไปนิดนึงครับที่จะทำน้ำซอสนะครับ โอเค รอสักครู่ครับเปิดไฟแรงหน่อยนะครับ อย่างแรกกันครับ เราต้องใช้คือตัวซอสมะเขือเทศนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับบีบเข้าไป ใส่ซอสมะเขือเทศเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่อย่างหนึ่งคือ ซอสโทริยากินะครับ ครับ เราก็ปรุงรสนิดนึงนะครับด้วย ซอสปรุงรสนะครับนิดเดียวครับ โอเครอให้เดือดนิดนึง เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ โอเคซอสเริ่มเหนียวนะครับ เราจะได้แล้วนะครับ วางไว้ก่อนพอเริ่มได้ปุ๊บเราก็ รีไฟลงนะครับ นะครับ เราจะค่อยๆราดลงไปนะครับ ราดลงไปบน นะครับ เราก็จะค่อยๆราดลงไปบนแฮมบากุของเราแฮมบากุบูตะนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับสูตรทำที่บ้านเองได้นะครับ ไม่ยากนะครับลองทำดูครับ ลองกินนะครับแฮมบากุ ตัดใหญ่ๆเลยครับ โอเคไหมครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
อร่อยเนาะ อ่ะชิมอีกคำหนึ่งนี้คำใหญ่ๆตั้งไว้นานแล้วยังไม่ค่อยได้กินเลย โอเค เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยโอเค
ขอบคุณที่ดูคลิปของพวกเรานะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ